สวัสดีค่ะ คลิปนี้กริณท์ unlock ขอนำเสนอบทความนะคะ เกี่ยวกับโลกเสื่อม คนทราม และมารศาสนานะคะ คนใจมารพานพาสังคมเสื่อม คนห่มจีวรผิดศีลพานพาศาสนาเสื่อม ห่มจีวรแต่ร่อนคำหยาบสาปส่งผู้อื่น ด้วยความรู้สึกที่ชิงชังไม่ได้ดังใจ ห่มจีวรละกิเลสไม่ได้ พานให้เสื่อมเสีย ความศรัทธาของมวลประชาย่อมถดถอย ห่มจีวรร้อนรุ่มมาบรรยาย ระส่ำระสายทางโลกวิปโยคใจ บางคนก็กล่าวขานแสนหดหู่ บอกให้รู้ว่าใจหยาบบาปหนา หมิ่นดูแคลนลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คนบูชา ให้กราบหมาดีกว่ากราบพญานาค ช่างกล้ากล่าว สุดท้ายเวลาและการกระทำก็พิสูจน์ เห็นธาตุแท้และฉงนดลให้ทำสิ่งประหลาด น่าอดสู ทำอะไรไปเตลิดคิดว่าหรู แสนหดหู่ดูพิกล เกิดเป็นคนกลับเป็นมารผลาญทำลาย ความศรัทธาในศาสนาระอาใจ คนโหดร้ายบ้าบิ่นสิ้นคุณธรรม ต่างตอกย้ำความโหดโฉดเหลือหลาย ทั้งอิจฉาริษยาตาร้อน พ่นฟืนไฟ มุ่งทำร้ายอาฆาตแค้นแสนน่ากลัว โลกเสื่อมโทรมคนทรามทำลายโลก แสนเศร้าโศกความระทมสังคมเสื่อม แสงสว่างทางใจช่างริบหรี่ มีแต่ความมืดมนครอบงำใจบอดดำมาแทนที่ ทางรอดของคนนั้น อยู่ให้อย่างไรอยู่อย่างไรให้อยู่เป็น เย็นให้พอ จมให้ลงปรงให้ได้ และระมัดระวังตัวเองให้อยู่ในกรอบของความเหมาะสม ปลอดภัยไว้ก่อน รอบคอบไม่ประมาท สิ่งร้ายๆจะได้ไม่มากล้ำกลาย รู้ให้ไวไปให้ทันสถานการณ์ มีรายละเอียดในการเล็งเห็น เห็นสิ่งแวดล้อมและเห็นผู้คน คนไหนดี คนไหนร้าย มิตรแท้คือคนใด คนใดคือมิตรเทียม ต้องพึงระวังและก็ดูให้เท่าทัน โลกทุกวันนี้มันบ้าบิน เสื่อมไป เหตุไฉนก็เพราะคนเราเสื่อมทรามมากขึ้น โลกก็เลยเสื่อม สังคมก็เลยไม่น่าอยู่ ส่วนคนที่ห่มจีวร หากผิดศีลยังละกิเลสไม่ได้ ยังโลภโมโทสันมัวเมา หวังได้ หวังดี หวังร่ำหวังรวย โกหกพกลม ยักยอก สารพัดที่จะทำ ก็ไม่ควรจะห่มจีวร ออกมาเป็นปุถุชนคนธรรมดา คนธรรมดาถ้าโลภรักโลภโกรธหลงก็เป็นเรื่องปกติ ก็ยังไม่ได้ละจากทางโลก แต่ส่วนคนที่เข้าไปอยู่ในร่มกาสาวพักตร์ขององค์พระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ควรพึงปฏิบัติตัวเองให้เหมาะสม ให้ถูกให้ควร เป็นที่น่าเคารพ นับถือบูชายกย่อง หากท่านแสดงตัวตนออกมาแล้ว ว่าท่านไม่ได้อยู่ในศีล ไม่ได้อยู่ในความเหมาะสมถูกต้องของการบับพชิต ขออภัยนะคะ อาจจะพูดศัพท์ไม่ค่อยถูก ก็ควรจะละจีวร แล้วออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนคนธรรมดา นะเจ้าคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอวังก็มีประการละชนี้แล อมิตรพุทธ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ปลอดโรคปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนนะคะ รักษาตัวเองให้รอดพ้นจากภัยพานทั้งหลายโลกเราทุกวันนี้อยู่ยากขึ้นทุกวันนะคะ อยู่ยากแค่ไหนเราก็ต้องอยู่นะคะ อย่างน้อยๆอยู่เพื่อที่เราจะได้พบปะเห็นคนที่ดีครอบครัวของเรา และผู้ที่มีเมตตาก็ยังเหลืออยู่ในโลกใบนี้ อย่างน้อยๆถ้าใครกำลังสิ้นหวัง กำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไร ก็ให้คิดถึงอะไรตัวเองชอบกิน อาจจะเป็นลอดช่อง แช่น้ำกะทิ ไอไอศครีมสักแท่ง หรืออะไรอร่อยที่ตัวเองชอบ อยู่ให้ได้ อยู่ให้มีความสุข อย่างน้อยๆก็อย่าทุกข์ทรมานจนจมดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ